สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้าแล้วกันลูกค้าอยากจะให้ตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
ทรง อะไรทุยข้างหลังทุยทุยหน่อยอะค่ะ
ทรง เดี๋ยวข้างหลังทุย
อ่า ก็เป็นคนหัวแบน ทวิกกี้อะไรอย่างเงี้ย
ทวิกกี้ทุยแล้วกันนะ
อ่า
ทวิกกี้ทุยกลางแล้วกัน
อ่า
ก็ลูกกระดัดยกโคนช่วย แล้วก็ซอย ยกทุยก็จบแล้วศีรษะนี้ ไว้ให้ดูนะง่ายๆ ผมจะแบ่งผม จากอะไร บนไปหูมันสัก2 นิ้วอ่ะกรีดลงมาเลย เป็นมุมฉากอะไร มุมฉากลงนะ ผมจะแบ่งให้พวกเธอดูเฉยๆ อธิบาย ให้เข้าใจง่ายๆ ประมาณสัก2 นิ้ว นะ หรือเรียกว่าตัว V ก็ได้ ผมยกขึ้น90 องศานะตัดเลย ตัดเลย อันไหนตัดซิกแซกไปได้ก็ตัดตรงช่วยไปเลย นะ90 องศาเนี่ยจะทำให้ผมมัน ยกทุย layer ขึ้นมานะ ด้านข้าง ยกขึ้นมาเลย90 องศา ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมา คลิปเกือบผมไม่ใช้นะ ใช่ไหม พอได้ guideline ใช่ไหม ยกกีบส้มเลย เห็นไหม guideline อยู่นี่ตัด ผมยก90 องศานะ แบ่งผมกีบส้ม ถึง guideline ไหมเนี่ย ที่สำคัญต้องโค้งนิ้วด้วย นะ โค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะแล้วก็ตัด แบ่งกีบส้มมาเรื่อย guideline อยู่นี่ เราต้องใช้ guideline เป็นช่อชี้นำ นะ ยกขึ้นมา ตัดนะ โค้งนิ้วตามรูปศีรษะแล้วตัด นะ ความทุยขึ้นมาแล้วทุยกลางแล้ว กลางใบหูแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็อะไรเช็ค แนวขวาง ตัดซิกแซก หยีขึ้นมาเลยนะ ผมยก90องศานะ ยกขึ้นมา เอาหลังมือดันดูความทุย มันได้ดังที่เราคิดหรือไม่โอเคไหมความทุย กลางไปหูนะ ทีนี้ ทรงทวิกกี้อ่ะเขาต้องมีอะไรรากไซ มีตอนหวานรากไซรากไซหวานนะสัญลักษณ์ของเขานะ รากไซคอเกีย ตรงเนี้ย เราก็ตัดเลย ระวังแผนจะตัดเลย กลางใบหูนะ เราก็ตัดเลยคอย เอาหวีล็อกไว้ เราให้เหลือ รากไทรประมาณสัก2 นิ้วก็พอ ยกเว้นลูกค้าบอกขอสั้นหน่อยก็ค่อยขยับ ให้เหลืออยู่แค่เซนเดียวหรือว่าเอาชิดตีนผมก็ได้เนี่ย นะ ตรงนี้อยู่ที่ความพอใจออกแบบลูกค้านะ ครับไม่แน่นอน ไม่ฟิกตายตัว แต่ถ้าเราอะไรเราชำนาญแล้วเราก็ตัด ไปตามจินตนาการของเราก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปอะไร ค่อยไปถามลูกค้าก็ได้ นะแต่เทคนิคที่มันอยู่นอกตำราคือเรื่องของการ ตัดไปถามลูกค้าไปด้วยนะมันจะปลอดภัย ถ้าลูกค้าเขา สั่งสั้นหรือยาวเนี่ยเขาจะกระซิบเขาจะรีบบอกในตอนนี้ เขาจะรีบบอกเพราะว่า ลูกค้าจะอะไร เก่า เป็นงานเนี่ยคือเขาไม่ต้องการให้ ช่างตัดไปตามอำเภอใจอ่ะ ตอนนี้ก็ back scissor เลย นะ จับมา back เลยหนาๆ หรือ stroke cut ก็ได้ใครถนัดอะไรก็ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องมาตามช่างใหญ่บอก 100% นะ เอาที่ตัวเองถนัดอ่ะจะเอาฟันปลามาสับก็ได้ นะ แต่ช่างใหญ่จะดูหน้างานเป็นหลักนะว่า ลูกค้ามีให้เราสไลด์หรือเปล่า สไลด์ half scissor ออกไปเลย ตรงไหนหนาก็ทำ ผมย้อนตัดผมย้อนทิ้งไปนิดหน่อย เอาหวีดันขึ้นตัด ย้อนออก ถ้าไม่สะใจคว้าเจ้า clipper แบตเตอรี่ไร้สายตัดทิ้งเลย เอาหวีดันขึ้นตัดทิ้ง ตัดเฉพาะที่ผมย้อนออกนิดหน่อยอย่าตัดเยอะเดี๋ยวฐานมันหาย ฐานทรงมันจะหาย ตรวจสอบผลอ่อนไปด้วย ไม่มีก็ข้ามถ้ามีก็ตัดให้ลูกค้าด้วยตรงนี้ ลูกค้าชอบ ให้เราตัดขนอ่อนให้ เนื่องจากเขาทำไม่เป็น ทำไม่ได้ ตัวนี้มันหนาใช่ไหมตัวนี้หนาหนาก็ยกขึ้นมา stroke cut stroke cut ไป ตัวนี้ หรือจะยกก็ได้ over scissor cut ก็ได้ ตัดไป พิจารณาไปด้วย ทำให้มันสั้นด้วยบางด้วย ผิวด้วย ทุยด้วยที่สำคัญ ลูกค้าก็จะสั่งอยู่อย่างเดียวเอาทุยทุย เขาจะตั้งธงมาจากบ้าน ให้เราตัดทุกวันใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าความทุยลูกค้าความเหมาะสมมันควรจะอยู่ประมาณไหน นะ ทุยเลยวัดหนองใหญ่ไปอีก นี่ก็ dip point เข้าไปเฉพาะจุด ผมจะตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะ ตัดแบบฝรั่งเลย ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ทิปค่ะ
คุณทิพย์คุณทิพย์อยู่หมู่บ้านคาซาวิวใช่ไหม
คาซาซิตี้ค่ะ
อ๋อคาซาซิตี้อากาศเป็นไงบ้างที่นั่น
ก็เย็นสบายดี
เย็นสบายมีแต่หมอกกับควันใช่ไหม ทีนี้เราก็จะตัด
ร้อนทุกบ้านเลยตอนนี้
กลางใบหู แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ แล้วก็กรีดผมชั้นที่หนึ่งลงมาเนี่ย ครับชั้นที่หนึ่งลงมานะครับแล้วก็อะไร คีบไว้นะครับกรีด ขยับกรรไกรนิดหน่อย แล้วก็ตัดสไลด์สไลด์ลงมานะ ถ้ามันยังไม่สวยยังไม่สะใจก็เก็บ สอบทรงให้มันหวานเจี๊ยบหนึ่งแล้วก็อะไร deep point ตัวจุดที่หนึ่งนะตรงนี้ ต้องเพ่งเล็งไปที่อะไรเส้นผมเท่านั้นนะอันตราย แล้วด้านหลังก็ ดึง45 องศากรรไกรกดบนใบหูแล้วก็เก็บ ตัด point นะ บีลงมาเนี่ย ตัด นะ ตรงนี้มันหนานิดนึงก็ back scissor เบาๆ เอาออก 3% 5% ก็พอ stroke cut ชั้นที่2ลากลงมาเลย แล้วก็อะไร rolling cut ซ้ำลงไปอีกตรงนี้ ดึง45องศานะอย่ายกสูงนะ ท่องไว้เลยลูกค้าผมบางลูกค้าผมบาง ท่องไว้ในใจนะ ไม่ต้องท่องออกมาข้างนอกให้ลูกค้าได้ยินนะ เขาจะหาว่าเราอ่ะ บ้าป่าวะพูดอยู่คนเดียว นะแต่เราฝึกนะฝึกสมาธิ rolling cut 45องศาในชั้นที่3ลากลงมาเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้นะ ตัดมา เราจะดึงอย่างนี้ก็ได้ ดึง45องศามาโน้มข้างหน้าก็ได้นะกรอบทรงไปด้วย แล้วก็ตัดตรงๆมันก็ได้ ข้างหน้าผมตัดพอดีคิ้วนะลูกค้านะ
ค่ะ
ส่วนลูกค้าตัดพอดีคิ้วเลยนะ พอเรายืนฝั่งนี้อยู่แล้ว ข้างนี้ ตัดเลย ทีนี้เราก็ยกขึ้นเลยนะ ยกขึ้นมา ผมข้างหน้าผมอะไรผมยกขึ้นมาแล้วผมตัดตรงๆเลย เพราะว่าอะไร ลูกค้าผมบางไง แถวที่สองก็ดึงมาข้างหน้าแล้วก็ตัด ตรงๆเลย แถวที่สาม โน้มมาข้างหน้านิดนึงแล้วผมก็ตัดเลย ผมบางตัดตรงผมหนาตัดซิกแซกนะจำไว้ตลอดชีวิต โน้มมาข้างหน้านะ ตัดตรงๆเล็มปลายนิดหน่อยนะ ความยาวเท่าไหร่5 นิ้วนะ ท่อที่สี่ท่อที่หนึ่งความยาว4 นิ้วนะ เนี่ย เราต้องตัดซอยเผื่อดัดด้วยเผื่อลูกค้าจะไปดัด จะได้ม้วนผมเลย ม้วนง่ายอ่ะ ไม่สั้นเกิน โน้มไปข้างหน้าแล้วตัดมา ผมตัดทวนเข็มนาฬิกาไปเลยนะ โน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัดเลย ตัดตรงๆโน้มไปข้างหน้าแล้วตัดเลย เกิน3 นิ้วตัดทิ้ง ที่มาดูวิธีการหากรอบทรง เราก็ทำเหมือนอะไร ด้านซ้ายนั่นแหละ แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ กรีดลงมาชั้นที่หนึ่งเป้าหมายเราจะตัดให้เหลืออยู่กลางใบหูเนี่ย แล้วก็อะไรคีบผม ไปกรรไกรสไลด์ออกให้บางนิดหน่อย แล้วก็อะไร rolling cut rolling cut ซ้ำไปนิดนึง แล้วก็อะไร backhand slide สร้างกรอบทรงนิดหน่อย แล้วก็อะไร half scissor เบาๆ point cutting ซ้ำลงไปนิดนึง ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด ค่อยๆตัด สายตากวาดดูผมอ่อนขนอ่อนด้วยมีไหม ถ้ามีก็รีบปัตตาเลี่ยนมาจัดการเลย ไม่มีก็อะไรปล่อยผ่าน หวีข้ามหูมา กรรไกรกดให้ผมกระเดิดขึ้นมาแล้วตัดตรงๆเลย ตัดตรงๆ ทีนี้มันเกิดอะไรเกิดความหนาแล้วก็อะไร back scissor นิดหน่อย เอาออกอะไร 2% 5% 6% เราพิจารณาเอา พอย ชั้นที่สอง ลากผมลงมา45 องศาแล้วก็ rolling cut เบาๆเอาชั้นที่สองด้านหลังมาเหมือนกันดึง45 องศา rolling cut เบาๆ45 องศา ชั้นที่สามนะลากลงมาแล้วตัด แล้วก็อะไร หวีลงมาตัดเลยตรงๆคีบตัดตัวตรงๆ สร้างกรอบหน้า กำหนดกรอบยาวใหม่ ตัดให้มันหมด หมดทุกเส้นยิ่งดีลูกค้าจะชอบ เพราะเราตัดละเอียด ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม ถึงดู ข้างขวายาวนิดหน่อยเล็มออกซะ เล็มนิดเดียว เล็มออก ตรงนี้มันยังไม่เชื่อมกันแล้วก็เล็มออกนิดนึง ตัดซะ ซ้ายนิดนึง ยกเช็คดู ตัดทั้งแนวอะไรแนวขวางแนวอะไรแนวนอน เช็คแล้วเช็คอีก บางทีมันก็ยังไม่หมดเพราะเราตัดอะไร เราอาจจะรีบเกินไป รีบร้อนไปรับลูกรีบร้อนไปเที่ยว รีบร้อนจบงานไวมันก็ทำให้เรา ตัดไม่หมดแล้วก็มาตรวจสอบ รีบไปเล่นมือถือ เล่นมากไม่ดีนะคุณหมอเขาบอกว่า
<laughs>
มัน นิ้วอาจจะ บวมก็ได้เล่นเยอะจัด
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะดูอย่างเดียว
อะไรนะครับ
ดูอย่างเดียวไม่ค่อยได้เล่น
มันเลยอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
ความยาวพอดีไหม
ก็โอเค
ลูกค้าเห็นความทุยไหม
เห็นค่ะ
นะเห็นความทุยนี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านจะได้ประมาณนี้นะ ยิ่งใดยิ่งทุย นะครับช่างใหญ่ได้ให้ดูสองจังหวะไปเลย เปรย์ข้างนี้ถูกไหม
ได้ค่ะใช่ใช่ได้ค่ะได้
ผมใส่โฟมได้ไหมข้างหน้า ใส่โฟมใส่สเปรย์ได้นะ
ได้ค่ะ
จะใส่แล้วก็ใส่ลูกค้าไฟเขียวมาแล้ว นะ
ได้หมด
ทรงทวิกกี้นะครับจะไปทำสีจะไปดัด จะไป set blow dry setting ได้หมดเลยตามอัธยาศัยเนี่ย ช่างใหญ่ก็ตัดทุกวันนะทรงทวิกกี้บ๊อบทุยบ๊อบเท
ตัดจนชำนาญนี่
ฟาร่าตัดจนโม้ได้แล้วเนี่ย ก็มาสอนนะครับ
หลับตาตัดยังได้
ถ้าเราไม่ได้ย้ำโคนอ่ะ ผมมันจะไม่แน่นนะมันจะอยู่ไม่ถึงวัดหนองใหญ่ มันจะหล่นอยู่แถวคาซาวิวแถวถนนเพิ่มสินนะ เห็นไหมตัวนี้ก็จัดทรงนะ เขย่าเขย่าเซตให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอย่าให้มันมีช่องว่างระหว่างอะไร ระหว่างวัยทองกับวัยอะไร วัยเด็ก มันกลืนๆกันนะ นี่เราก็มาตรวจสอบว่าตรงไหนไม่สวย ดูลูกไล่ลูก layer อยู่เนี่ย ลูกไล่ลูก layer ซอยให้มันเลย ให้มันเห็น layer ชัดๆนะ ห้ามบางนะตรงเนี้ย เราเก็บผมไว้เลย เอาไว้ไดเอาไว้ม้วนลอน เอาไว้เซ็ตผมนะ ไม่ใช่เรากระหน่ำสไลด์ซะบางหมดเลยไม่ได้ ตัวนี้มันหนาแล้วก็ดิฟ จังหวะที่ลูกค้าก้มเงยเนี่ยเราก็ระวัง เขาจะเงยเขาก็เงยของเขาเลยนะเขาจะก้มก็ก้มของเขาเลยนะเขาไม่ได้มาบอกนะ แล้วก็ดึงชักมือออกให้ไว ถ้าชักมือออกไม่ทันก็อะไรหนีบคออีก เป็นปัญหาอีก นะตรงนี้เห็นไหม ดูมันหนาเลยสโตรกคันนิดหน่อย ยีเอาไว้ ผมจะฉีดสเปรย์แข็งไปเลยดีกว่าก่อนที่จะฉีดสเปรย์แข็งแล้วอะไร ใส่แว็ก จัดทรง control ก่อน control ทิศทางมันก่อน ว่าเราจะเอามันไปทางไหนดีแว็กจัดทรง ใส่ที่ไหนเนินหนาแล้วก็ใส่ที่โคนผมนะ ใส่ที่โคนผม ไม่ต้องไปกลัวมันพังหรอกมันไม่พัง ถ้าเราไดดีแล้วไม่ต้องกลัว ตัวหลังบ้าน โรยไปเลยนะ พยายามฝึกหัดทำมันไม่ยากหรอก ไปเรียนครับไม่ใช่ไปดู YouTube อย่างเดียวแล้วมันจะเก่งมันไม่ได้ ห้องเรียนมีครูบาอาจารย์สอนกำกับนะจะได้เป็นไว จำไว้ว่าอะไร เปิดหูครึ่งนึงใช่ไหม มีรากไทรแล้วก็ยกยกยก ยัมมี่ยัมมี่ ยียียีให้มันดูหนา ลูกค้าสวเขาชอบเลยหนึ่งความทุยสองความหนานะ สามหน้าไม่บาน จำไว้ แพงเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายนะขอให้ได้ทุยได้สวย ใช่ไหมครับลูกค้า
อืมค่ะ
ตั้งขึ้นไปแล้วก็ดึงโยกมาข้างหน้านะ ครับ ไม่ต้องให้มันเสยไปหลังบ้านเยอะเกินไป ทำให้เป็นธรรมชาติ หลับตาไว้นะลูกค้าหลับตาไว้ ฉีดสเปรย์ล็อกเลย ให้อยู่ไปถึงตอนตี 2นะ ซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทม รับตัดซอยนะครับจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะอยากจะเรียนก็ตอบตามรายละเอียดเข้ามา 0819856234 และ 0625483999 นะ ลากใช้ดึงสู่องศาเลยดึงลงมา ดึงลงมา จะให้มันเป็นจีบๆเป็นเส้นๆก็ได้ มันอยู่ที่มือเรานิ้วเรา พยายามแอบดูจรซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า พหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดนะยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะกทม หาไม่ยาก ใจให้มันเข้าทรง ให้มันเห็นโซนจ่าๆไปเลย แล้วมันจะอะไรเดี๋ยวมันจะมีชื่อเสียง ขึ้นมาเองปากต่อปาก เหมือนยาสีฟันแอมวีด้านหลังลูกค้า เป็นไงถูกใจไหม เข้าทรงง่าย
ตรงนี้ข้างหน้ามันจะไม่สูงไปไหนคะสูงไปไหมกดลงมาเนี้ย
ก็มีสองอย่างครับถ้าไม่เอาลงถ้าไม่ย้อยไปข้างหน้าก็ต้องตั้งเพื่อให้มันรับกับ
ค่ะ ก็อ๋อ ข้างหลังอืม
ทุยข้างหลังครับใช่ครับ เพราะข้างหลังเรา ได้ยกโคนสูงใช่ไหม ข้างหน้ามันต่ำมันก็ไม่เหมาะมันืไม่
อ ม
match มัน balance กัน ต้องให้มันยกโคนขึ้นมาครับเพราะว่าจะเอาไว้อะไร เอามาปิดแสกด้วยเอามาปิด
ปิดแสง
จุดเถิกที่มันบางอะไรเงี้ยเราต้องเอามายกบางส่วนผมมาต้องดึงลงนะ
อืม อ่า
ไม่ใช่ขึ้นทั้งหมดนะอาจจะดึงลงอย่างเงี้ย ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับขอบคุณลูกค้ามากลูกค้า ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงครับวันนี้มาตัดผมนะครับเสียตังค์ 1,000 บาทนะแล้วก็อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอเผยแพร่ออกไปทั่วโลกนะก็ขอให้ แข็งแรงปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ได้
นะก็เอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพกันได้เลย ทรงนี้ทรงทำมาหารับประทานนะ ช่าง barber salon ทุกคนก็ควรจะเรียนแล้วก็เอาไปต่อยอด